คนที่ไม่ทำบุญสร้างกุศลเลยก็พากันจมดิ่งลงในนรกมากมายนับไม่ถ้วนเพราะทั้งชีวิตไม่เชื่อพระพุทธเจ้าไม่เชื่อเรื่องบาปบุญนรกสวรรค์ส่วนคนที่เตรียมตัวมาดีเพราะเขาเชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษไม่ประมาทในการสร้างบุญทำกุศลเก็บเกี่ยวอริยทรัพย์ให้แก่ตนพอตายปุ๊บ ก็ขึ้นสวรรค์ปั๊บเลยก็มีเพราะจิตของพวกเขาเหล่านี้ติดอยู่ในอู่ทะเลแห่งบุญกุศลเป็นอนุสติสิประการคนที่ไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ให้กลับไปถามตัวเองนะว่าเมื่อวานนี้มีจริงไหมและวันพรุ่งนี้มีจริงไหมถ้าเมื่อวานนี้มีจริงและวันพรุ่งนี้มีอยู่จริงนรกสวรรค์พบหน้า